สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สักครู่เดียวขออนุญาต เช็คภาพนะคะ เช็คเสียงสักครู่เดียวโหตอนนี้ ฝนตกหนักมาก โอเค สักครู่นะคะ ภาพสวยมาก สักครู่เดียวขออนุญาตแชร์ คุณนับตังขออนุญาตแชร์นะคะ แบ่งปันสักครู่เดียว สบายดี สวัสดีโอ้ครูไพวันมาก่อนใครเลยนะคะ จากสปปลาวนะคะ น่ารักมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สักครู่เดียวเนาะ ครูสวยทุกวันเลยนะคะ น่ารักมาก โอเค ครูสวยทุกวัน <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค สิ่งที่ต้องทำทันทีเมื่อมีเป้าหมายใหม่คืออะไร สักครู่เดียวค่ะ ขอบคุณนะคะ คนที่กดไลค์กดแชร์ สวัสดีพี่เกษลานะคะ สวัสดีเทียวราจากกัมพูชาว่ามาไวมากทุกคน สวัสดีค่ะพี่ช่อทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โหทุกคนมาเร็วมากตกใจหมดนะคะ <laughs> สวัสดี ฮัลโหล teacher ฮัลโหลนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าโอ้ยวันนี้สำคัญมาก ต้องบอกเลยว่า แพงมาก คุณบอกได้คำเดียวนะคะ คนที่ไม่กล้าไลฟ์สด คุณจะได้ดูนะคะ คลิปนี้ มาค่ะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมาก น่ารัก สวัสดีค่ะพี่ พี่กิมนมสดนะคะ สวัสดีพี่อัมพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีระดับโลก โอ้ น่ารักเนาะ ชื่อ Facebook มา ตื่นเต้นละ สวัสดีโค้ชกอย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะค้างชื่อนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกการแบ่งปันจริงๆ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ น่ารักมากๆ โอเค พี่ปอนบอกว่า พี่ปอนอนุญาตตัวเองให้ตื่นรู้ทุกอนูเซลล์น่ารักจังเลยทุกคน เออ น่ารักเนาะ ลูกศิษย์ครูนับตังค์น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วทุกคนนะคะ สักครู่เดียว เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันนะคะ มา ตื่นเต้นแล้ว สวยมากเลย โอเคนะคะ อยากพูดแล้วนะคะ อยาก อยากแบ่งปันแล้วตอนนี้ อยากแบ่งปันมาก สวัสดีโค้ชอาหมวย สวัสดีค่ะพี่ชาลินีนะคะ พี่สุภาพันธ์นะคะ พี่แม็ปใช่ไหม สวัสดีค่ะนะคะ มาเร็วมาก ยินดีต้อนรับคนใหม่เยอะมากเลย เออ ขอบคุณครูมากค่ะ ครูน่ารักมาก สวัสดีพี่อ้อม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ทุกคนมาเร็วมากนะคะ แล้วคนใหม่เยอะมากนะคะ เออไหนใครอารมณ์ดีแล้วบ้าง ไหนใครอารมณ์ดีแล้วบ้างนะคะ ยิ้มอ่าส่งนะคะ สติกเกอร์ สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ยิ้มมายิ้มมานะคะอ่ามาค่ะ ส่งสติกเกอร์ยิ้มให้เป็นกำลังใจให้ครูนับตังค่ะโอเค สวัสดีพี่อิ๋วพี่มาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ทุกคนมาเร็วมาก สวัสดีเทียรา พี่แนน สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ มา มาเริ่มกันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจครูนับตังนั่นเองนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ และขอบคุณลูกศิษย์นะคะ ที่นำเอาความรู้ที่ได้จากครูนับตังนะคะ ไปใช้และเกิดผลลัพธ์บางคนเข้ามาบอกครูว่าดีใจมากเลยนะคะ ที่ออเดอร์เข้าเยอะมาก เอาเทคนิคครูนับตังไปใช้ เทคนิคการสร้างเพจการปั้นปั้นเพจนะคะอูเอาไปใช้แล้วตอนนี้ยอดเข้าเยอะมากๆเลย มีทีมงานบางคนนะคะ จับหลักล้านแล้วนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ เออพี่แม่บอกว่าครูสวยมากชอบจังเลย สวัสดีโค้ชป้องเหน่งด้วยพี่ตุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นครูก็มีความสุขแล้วค่ะ น่ารักมาก สวัสดีพี่แอนนะคะสวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีพี่จิราพันธ์พี่สมใจด้วยนะคะ ทุกคนเข้ามาเร็วมากนะคะ น่ารักจังเลย โอเคนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ พี่ปา พี่ปานิสลานะคะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะครูเริ่มเลยละกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้หลายๆคนนะคะ ถามมาเยอะมากๆเลยครูขาหนูไม่กล้าไลฟ์สด เอาจริงๆนะหนูทำงานออนไลน์แต่หนูยังไม่กล้าไลฟ์สดเลยมันมีวิธีอื่นไหมที่จะทำให้เราสามารถ สร้างตัวตนได้นะคะ วันนี้ง่ายมากๆเลย วิธีการสร้างตัวตนโดยไม่ต้องไลฟ์สด ไหนวันนี้ใครที่ไม่กล้าไลฟ์สดบ้าง ไหนวันนี้ใครที่ไม่กล้าไลฟ์สดบ้าง มีลูกศิษย์ของครูเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะที่ ครูคะหนูไม่กล้าไลฟ์สดหนูไม่กล้าออกหน้ากล้องหนูอายมากเลยหนูไม่รู้ว่าหนูจะเริ่มต้นอย่างไรเออหนูติดตามครูนับตังมาเป็นปีแล้วสองปีแล้วหนูยังไม่กล้าออกหน้ากล้องอยู่เลยมันมีวิธีอื่นไหมคะที่สร้างตัวตนโดยที่ไม่ต้องไลฟ์สดอะค่ะโดยที่ไม่ต้องทักใครอะค่ะมีไหมอ่านะคะพี่ปอนบอกว่าพี่ปอนค่ะสวัสดีค่ะครูตอสนะคะสวัสดีลูกศิษย์นะคะจากต่างประเทศฟิลิปปินส์ฟินแลนด์มาเลเซียนะคะอิตาลีฝรั่งเศสออสเตรเลียโอ้กัมพูชาสปป.ลาวเยอะมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะอ่ะวันนี้ครูมีเทคนิค วันนี้ครูมีเทคนิคนะคะในการที่ สร้างตัวตนเนี่ยแบบไม่ต้องไลฟ์สดมันมีวิธีค่ะหลายๆคนบอกว่า ปกติครูนับตังก็จะเน้นให้มาไลฟ์สดไม่ใช่หรอนะคะปกติครูนับตังจะสนับสนุนให้ทุกคนมาหน้ากล้องไม่ใช่หรอแล้ววันนี้ทำไมมันมีมันมีวิธีด้วยหรอที่สร้างตัวตนแบบไม่ต้องไลฟ์สดมีค่ะทุกคนนะคะพี่ขมิ้นบอกว่าพี่ขมิ้นก็เป็นค่ะพี่อิ๋วบอกว่าไม่กล้าค่ะพี่สมใจบอกว่าไม่กล้าค่ะพี่กิมนมสดบอกว่าใช่ค่ะไม่กล้าไลฟ์สดโอเคนะคะโอ้มีคนเป็นเยอะมากๆเลยแสดงว่าครูทำคลิปนี้มาเพื่อเรานะคะครูทำคลิปนี้มาเพื่อเราจริงๆนะคะครูจะบอกก่อนนะคะว่าที่จริงแล้วอ่ะการสร้างตัวตนโดยการไลฟ์สดเนี่ยคือมันเป็นอันดับต้นเลยอันดับที่หนึ่งเลยของการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะคะคือการไลฟ์สดนะคะเทียงเถียงไม่ได้อยู่แล้วแต่มันมีวิธีไหมที่จะทำให้เราแบบอยากออกมาสร้างตัวตนโดยที่โดยที่เราไม่เนี่ยฉันไม่กล้าไลฟ์สดเนี่ยเออมันมีวิธีไหมมีวิธีค่ะ มีวิธีค่ะมันมันอาจจะไม่ใช่การปังระดับต้นระดับที่หนึ่งเหมือนการไลฟ์สดแต่มันก็เป็นการสร้างตัวตน ระดับที่สองเลยนะ อ่าระดับที่สองเลยนะมันเป็นยังไงคะครูคือการสร้างคลิปวิดีโอ ครูบอกก่อนค่ะ วันแรกที่ครูไลฟ์สด ครูก็ไม่ได้กล้าออกมาหน้ากล้องขนาดนั้น แต่ครูใช้วิธีการอัดวิดีโอเอา จริงๆครูเองเป็นอดีตผู้ช่วยเภสัชกรครูเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกครูเป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าทักใครยิ่งให้ออกมาขายของบนโลกออนไลน์โอ้ยบอกได้คำเดียวว่าฉันไม่เอาเออไม่อยากคุยกับคนฉันอายนั่นคือครูนับตังในอดีตอืมแต่ครูฝึกยังไงครูฝึกการอัดวิดีโอค่ะ ครูฝึกเยอะมากเลยครูจับโทรศัพท์ ตั้งกล้องมีขาตั้งกล้องแล้วใช้โทรศัพท์อัด อืมอัดคือแบบ แนะนำตัวเองก่อนอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะนับตังนะคะครูใช้การทำคลิปวิดีโอครูใช้การอัดวิดีโอ นี่คือคีย์สำคัญนะคะนี่คือหัวใจหลักและคนนี่คือคือเนื้อหาแพงมากซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้ว่าการทำคลิปวิดีโอมันทำให้เราปังได้ด้วยเหรอมันทำให้เราสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้เหรอได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการทำคลิปวิดีโออันดับอันดับที่สอง อันดับที่สองของของความแบบเขาเรียกว่าอะไร อย่างครูเองอ่ะครูใช้เทคนิคการอัดวิดีโอมาตลอด การทำรีวิวสินค้าครูก็ทำวิดีโอการ แบ่งปันครูก็ทำวิดีโอควบคู่กับการไลฟ์สดครูทำมาตลอด จนครูสามารถจับ กำไรเจ็ดหลักบนโลกออนไลน์บน Facebook ได้ คิดดูค่ะว่ามันสุดยอดไหมแต่คนต้องเราก็ต้องยอมรับนะคะเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าการทำคลิปวิดีโอมันมันก็ไม่ได้ปังปังมากกว่าการไลฟ์สดการไลฟ์สดอันดับหนึ่งอยู่แล้วเราต้องยอมรับตรงนี้นะคะแต่ถ้าวันนี้เรา ไม่กล้าจริงๆครูแนะนำให้เราอัดวิดีโอเอา จริงค่ะให้เราอัดวิดีโอเอาอย่างเช่นเราอยากสร้างตัวตน เราไม่เรากลัวการแบบ ขายของโดยการไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถอัดวิดีโอเอาได้ เอออย่างเช่นเรามีน้ำหอมค่ะ เรามีน้ำหอมเราตั้งกล้องเลย แล้วอัดวิดีโอค่ะแล้ว present เลย อ่าแบบนี้เลยค่ะแต่ครูบอกก่อนนะคะคนที่ทำคลิปวิดีโอคุณต้องลงคลิปวิดีโอถี่ คุณต้องทำคลิปวิดีโอต่อเนื่อง ในการสร้างตัวตน ไม่มีใครมาบอกคุณนะคะแต่มีครูนับตังค์ที่มาบอกคุณ ครูเองเหมือนกันค่ะครูทั้งไลฟ์สดครูทั้งอัดวิดีโอแต่ครูลงวิดีโอในหน้าเพจของครูวันละสองคลิปสามคลิปนะคะ เห็นไหมหน้าเพจสินค้าครูครูก็ลงวิดีโอเหมือนกันลงรูปภาพลงวิดีโอเห็นไหมคะเออ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะถ้าครูมีเพจวันนี้สิบเพจให้ครูไปไลฟ์สดทุกเพจมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ครูอาศัยวิดีโอครูนี่แหละ ครูอาศัยคลิปวิดีโอของครูนี่แหละโพสทุกวัน โพสทุกวันและเริ่มมีคนติดตามค่ะเริ่มขายสินค้าได้ค่ะเห็นไหมคะวันนี้แพงมากอืมต่อเนื่องขนาดไหนทำทุกวัน ทำทุกวันลงทุกวัน คนที่ทำคลิปวิดีโอครูแนะนำวันละสามคลิปลงเพจ แล้วแชร์ไปหน้า Facebook ของตัวเองนี่คือคำว่าต่อเนื่อง เก็ตไหมคะเออนี่คือคำว่าต่อเนื่อง อย่างเช่น ครูอยากมา present อ่ะสมมติครูขายน้ำหอม ครูขายน้ำหอมครูอัดคลิปวิดีโอค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูนับตังจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลค่ะวันนี้ครูนับตังใช้ทั้งเซตเลยทั้งหกสีหกกลิ่นค่ะทุกคนเพราะความปังนะคะกลิ่นแตกต่างกันมีอะไรบ้างเรามาฟังเรามาดูกัน น้ำหอมกลิ่นแรกค่ะรวยมหารวยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถอัดเป็นวิดีโอได้ เออเราสามารถอัดเป็นวิดีโอแบบนี้ลงเพจได้ เก็ตไหมคะครูบอกแล้วว่าไม่มีใครบอกเรานะคะแต่ครูนับตังมาบอกพวกเราใช่ ดังนั้นการไลฟ์สดไม่ใช่ปัญหาเลย ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เชื่อไหมคะถ้าเราทำคลิปวิดีโอวันหนึ่งที่ลงเพจนะคะสามคลิป ครูเชื่อเลยค่ะภายในหนึ่งเดือนคุณจะอยากไลฟ์สดโดยอัตโนมัติ เชื่อไหม เชื่อไหมเออ ถ้าถ้าเรากล้าที่จะอัดวิดีโอวันหนึ่งลงเพจสามคลิป หนึ่งเดือนถ้าคุณทำต่อเนื่องลงทุกวันลงทุกวันเชื่อไหมว่าคุณจะกล้าไลฟ์สดโดยอัตโนมัติ คุณจะรักการไลฟ์สดโดยอัตโนมัติเหมือนครูนับตังเป็นค่ะ โอเคไหมคะเชื่อค่ะค่ะครูเห็นไหมแต่บางคนไม่รู้การทำคลิปวิดีโอเราไม่ได้คุยกับใครนะคะเราไม่ได้เห็นตัวหนังสือแบบนี้ด้วยซ้ำ เห็นไหมเราไม่ได้เราไม่ได้คุยกับใครเราไม่จำเป็นต้องอายใครด้วยเรามีแค่โทรศัพท์กับเราสองคน แล้วเราก็พูดเราก็ present ไป แค่นี้ค่ะแล้วก็เอาลงคลิปแล้วก็เอาคลิปเนี่ยลงเพจ เช้ากลางวันเย็นจบเลยการสร้างตัวตน ง่ายไหม ง่ายไหมเออง่ายเลยเห็นไหมบางคนแบบเออหนูเนี่ยหนูพยายามอยากสร้างตัวตนหนูไม่รู้ว่าทางออกหนูจะต้องทำอย่างไรโอ้โหคุณมาดูคลิปคุณนับตังค์นะคะคุณ คุณโชคดีมาก หนูจะได้ลงมือทำทันทีเลยครูหนูจะได้ลุยเลยครูนั่นแหละ วันนี้หนูเป็นมือใหม่หนูไม่จำเป็นต้องทำคลิปวิดีโอแบบ perfect get ไหมคะไม่จำเป็นต้องทำ perfect ค่ะเพียงแค่เราลงคลิปค่ะวิดีโอหนึ่งคลิปประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งพอดีเลยกำลังดี โพสเลยเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นวันละสามคลิปต่อเนื่องกันหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเนี่ยครูถือว่าเร็วมากนะ ในวันที่ครูทำสามเดือนนะคะ ครูทำต่อเนื่องแบบนี้สามเดือนนะคะ <laughs> ไม่ธรรมดานะเออหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยว่าหนึ่งเราจะกล้าไลฟ์สดทันที เราจะเริ่มกล้าแล้ว เราจะเริ่มเริ่มกล้าไลฟ์สดละ สองเราจะเริ่มสนุกกับมันละ สามเราจะเริ่มมีคนมาติดตามเพจของเรามากขึ้นละ อ่าดูลองทำดูนะคะลองทำดูใช่ลองทำดูแล้วเราจะหลงรักการทำคลิปเหมือนครูค่ะครูหลงรักมากตอนนี้ครูทำคลิปสั้นนะคะครูทำคลิปสั้นครูทำคลิปแบ่งปันเยอะมากรูปภาพข้อความแบ่งปันเยอะมาก ใช่ เออการไลฟ์สดเนี่ยถือว่ายังเบเบอยู่แต่ก่อนนะคะไลฟ์สดเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะเออแต่ตอนนี้นะคะเบาๆแล้วนะคะเพราะเรามีคลิปวิดีโอด้วย แล้วมีรูปภาพข้อความด้วยเออข้อความดีๆเออแล้วลงเพจสินค้าเราด้วย มันเลยทำให้ครูทำงานง่าย ช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ชำนาญมันอาจจะยังแบบ ยังไม่เก่งแต่ครูบอกเลยค่ะว่าทำต่อเนื่องติดต่อกันหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าอุ้ยฉันอยากออกหน้ากล้องแล้ว ฉันพร้อมที่จะลงสนามแล้ว แล้วคุณจะรักการไลฟ์สดและคุณจะรักการทำคลิปวิดีโอแบบอัตโนมัติ ลูกศิษย์ครูส่วนใหญ่ที่มาเรียนกับครูนะคะคนสิ่งแรกเลยเขาจะบอกว่าเขาไม่กล้าไลฟ์สด อันนี้คือเรื่องจริง เอออันนี้คือเรื่องจริง อืม ไม่กล้าไลฟ์สดค่ะครูครูเลยบอกว่าโอ้ถ้าเรียนกับครูนับตังค์นะคุณจะรักการไลฟ์สดมากเลย และมันเป็นจริงค่ะ ลูกศิษย์ครูนะคะคนที่บอกว่าไม่กล้าไลฟ์สดตอนนี้นะคะไลฟ์สดแบบไม่หวาดไม่ไหวทำคลิปวิดีโอแบบไม่หวาดไม่ไหว และมีคนติดตามเยอะมากๆยกตัวอย่างนะคะโค้ชพี่เหน่ง เป็นแม่ลูกอ่อนค่ะ ทำนี่แหละทำขายของออนไลน์นี่แหละ ครูไม่กล้าไลฟ์สดและที่สำคัญคือลูกสาวของเขาผิดปกติด้วยนะคะผิดปกติไม่เหมือนเด็กทั่วไปหนึ่งในล้านค่ะจะเจอคนพิการแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะที่รัก
เป็นโรคชนิดหนึ่งแหละ
เออก็คือมีมีร่างกายผิดปกตินี่แหละเขาไม่กล้าออกหน้ากล้องค่ะครูก็เลยบอกว่า ถ้าออกมาหน้ากล้องนะพี่เหน่งพี่เหน่งจะมีคนที่ คือพี่เหน่งจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนแล้วเขาก็เลยตัดสินใจค่ะมาสร้างเพจและออกมา ไลฟ์สดอัดวิดีโอเชื่อไหมคะตอนนี้มีคนติดตามหลักแสนค่ะ เออตอนนี้มีคนเออตอนนี้มีคนติดตามหลักแสนค่ะไลฟ์สดทุกเพจไลฟ์สดทุกช่องอัดวิดีโอโอ้โหน่ารักมากนี่ค่ะสามารถติดตามได้เลยค่ะโค้ชเหน่งวรนิตไปติดตามได้เลยค่ะมีคนดูเยอะมากมีคนแบบมี เอฟ ซี เออมีคนเข้าไปมาขอบคุณว่าอุ้ยดูพี่เหน่งแล้วรู้สึกมันมีแรงบันดาลใจเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่ครูแนะนำเขาและเขาลงมือทำทันทีและผลลัพธ์เกิดขึ้นทันทีไม่มีใครเรียนกับครูนับตังค์แล้วไม่มีผลลัพธ์ มีผลลัพธ์ทุกคน โอเคไหมคะเออนะคะชัดเจนเนาะอ่าพี่ก้อยทำคลิปวิดีโออะไรนะ พี่ก้อยทำคลิปวิดีโอเป็นแล้วค่ะจากคอร์สที่เรียนคลิปทำเงินกับครูนับตังค่ะขอบคุณมากๆเย้ นะคะสุดยอดสุดยอดนะคะเก่งมากเก่งมากโหครูต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนะคะใช้คลิปทำเงินเนี่ยที่ครูเปิดคอร์สสอนนะคะ คือมีหลายๆคนที่แบบไม่เป็นวิดีโอเลยแล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากไลฟ์สดนี่แหละจริงๆคือแบบอายอ่ะในการสร้างตัวตนอ่ะแต่อยากจะเริ่มทำคลิปวิดีโอก่อนได้ไหมครูก็เลยบอกว่าได้สามารถทำได้เลยค่ะและเชื่อไหมคะจากคนที่ทำคลิปไม่เป็นไลฟ์สดไม่เก่งตอนนี้ทำคลิปแบบมือโปรมากๆครูเห็นครูยังตกใจเลยว่าโหลูกศิษย์ครูแต่ละคนเก่งมากเลยส่งคลิปวิดีโอส่งการบ้านมาแบบน่าฟังทั้งนั้นเก่งกว่าครูนับตังค์อีก คือแบบตื่นเต้นมากและคอร์สนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าแพงมากๆใช่ค่ะปกติราคา โอ้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะครูต้องบอกแบบนี้นะคะราคา สามพันห้าร้อย บาทแต่ ตอนนี้นะคะ อืมคอร์สนี้เปิดมาเพื่อช่วยทุกคนใช่ คอร์สนี้ปกติ สามพันห้าร้อย ถ้าวันนี้คนที่อยากจะลงไปเรียนคลิปวิดีโอการทำคลิปทำคลิปอย่างไรให้เด่นทำคลิปอย่างไรให้ปังเออใช้เอฟเฟกต์และที่สำคัญคือใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว สามารถทำคลิปวิดีโอได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องใหญ่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีกล้องแบบมือโปรค่ะ ก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละพ่อครูก็เกิดจากการใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว ก็สอนแบบจับมือโทรศัพท์แบบนี้เลย ตัดแบบนี้ใส่เพลงแบบนี้เอฟเฟกต์แบบนี้เสียงแบบนี้ น้ำเสียงในการสร้างวิดีโอคอร์สนี้นะคะ มูลค่าตีมูลค่าไม่ได้เลย ถ้าสมมุติวันนี้ใครอยากเรียนนะคะครูให้ในราคาพิเศษปกติ สามพันห้าร้อย ตอนนี้ให้ในราคาพิเศษ เก้าเก้าเก้า นะคะ ใครอยากได้ก็ ซี เอฟ เก้าเก้าเก้า มา เฉพาะคนที่ดูเพจนี้เท่านั้น ไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ ถ้านอกเหนือจากนั้นครูขออนุญาตไม่ได้ให้นะคะ ครูขอให้ราคาเต็ม สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เออ ใครที่ได้เรียนลองส่องดูครูรีวิวไว้นะคะ บนเพจของครูอยู่แล้วนะคะ คนจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่าเขาอยากสร้างตัวตน เขาอยากการสร้างตัวตนทำให้เขามีรายได้มากขึ้น มันไม่ใช่แค่การทำคลิปวิดีโอเพื่อให้อย่างเดียว แต่มันเป็นสามารถเอาปรับประยุกต์ใช้กับแบรนด์ของเราได้ด้วย ไม่ว่าหนูจะขายสินค้าอะไรก็ตามแต่ หนูสามารถเอาคลิปวิดีโอแบบนี้ แบบมือโปรแบบนี้ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวแบบนี้ สามารถไปรีวิวสินค้าของเราได้เลย เอาปรับประยุกต์ใช้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้อย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องสอนอย่างเดียว แต่สามารถรีวิวสินค้าให้มันเป็นที่ดึงดูดมากๆนะคะ ครูรู้สึกว่ามันถูกมากสำหรับครูนะคะ มันถูกมากๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราเป็นอีกคนหนึ่งที่มองเห็นโอกาส ครูไม่อยากให้มองว่าราคามันจะถูกหรือจะแพง แต่ให้เรามองเห็นคุณค่าของมันว่า การทำคลิปวิดีโอมันสำคัญที่สุดอันดับที่สองของการสร้างตัวตน รองลงมาจากการไลฟ์สด ถ้าเราไลฟ์สดเก่งอยู่แล้ว เราสร้างทำคลิปวิดีโอเพิ่ม มันจะทำให้เพจคุณปังมาก ทำไมต้องทำให้เพจปัง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเพจเราปัง คนดูเยอะ คนถูกใจเยอะ คนเข้าถึงเยอะโอกาสที่จะขายของได้ มันเยอะค่ะ ถ้าใครอยากเรียนนะคะ ให้พิมพ์คำว่า ซี เอฟ เก้าเก้าเก้า นะคะ ถ้าใครอยากเรียนนะ แล้วก็แคปหน้าจอที่ อ่า ที่เรา ซี เอฟ อะค่ะ ลงไปนะคะ ทักไปที่ ไลน์ แอด เอ็น ที แปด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  อ่ะ ที่รักลองพิมพ์ให้เขาหน่อย ชอบมากค่ะ สอนง่ายๆ สบายดีค่ะ เข้าใจง่าย โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครมองเห็นเป็นโอกาสนะคะ ถ้าปกติจบ ถ้าปกติครู โอ้ มีคนทักมาถามเยอะมากๆ ต้องบอกแบบนี้ ถามใน inbox ด้วย ถามส่วนตัวครูด้วย ถาม ไลน์ แอดด้วย บอกว่าคอร์สนี้มูลค่าเท่าไหร่ ครูก็ตอบค่ะ สามพันห้าร้อย บาท ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้จริงๆ หนูอยากหนูอยากลงมือทำหนูอยากลุยเลย แต่ตอนนี้หนูยังไม่กล้าไลฟ์สด หนูขอทำคลิปวิดีโอก่อนได้ไหมคะครูได้ ซึ่งเราจะได้เทคนิคนะคะ การสร้างวิดีโอแบบมือโปรเลย โดยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ที่สำคัญเราสามารถย้อนเรียนได้ตลอด ไม่ลบกลุ่มไม่ลบอะไร มีปัญหาสามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะเออใครอยากทำนะคะ เคยเรียนมาค่ะ คอร์ส สี่พัน กว่านะคะ แต่สอนไม่ได้ละเอียดเท่าครูนับตังค่ะ โอ้ครูไพวันบอกนะคะ เออนะคะอ่ะพี่อรสาบอกว่า เอฟ เก้าเก้าเก้า ค่ะ โอเค อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ ทักไปที่ ไลน์ แอด เอ็น ที แปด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  นะคะ เดี๋ยวครูปักหมุดให้นะคะ โอ้ยินดีต้อนรับค่ะ พวกเราสามารถย้อนหลัง คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างตัวตนจริงๆ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้มีทุนอะไรมากมาย แต่อยากใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยให้มันสร้างมูลค่าให้กับเรา ครูบอกก่อนว่าครูเองเกิดจากโทรศัพท์เครื่องเดียว มือถือเครื่องเดียวนี่แหละทำทั้งคลิปวิดีโอทำทั้งการตกแต่งรูปภาพทำทำทั้ง ad โฆษณา ครูทำโทรศัพท์นะคะ ครูทำแค่โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ อืม พี่สุนันทาบอกว่า ซี เอฟ ได้ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักไปที่ ไลน์ แอดนะคะ เอ็น ที แปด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  นะคะ ยินดีนะคะ ยินดี ยินดี มีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้เลยค่ะ ทั้งในกลุ่มนะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ คุ้มมากสำหรับครูนะคะ ครูรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆ และเราไม่จำเป็นต้องไปจ้างใคร ครูบอกก่อนนะคะ ในวันที่ครูเริ่มต้น ครู อะไรที่มันเสียค่าใช้จ่ายเยอะครูไม่เอา ครูอยากทำเอง ครูอยากต่อให้วันนี้มันเสียเวลา แต่ครูถ้าครูทำเองได้หนึ่งคลิป ครูสามารถทำได้อีกหลายๆคลิป ร้อยคลิป ล้านคลิป หมื่นคลิป พันคลิปได้ด้วยตัวของครูเอง มันประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะเราเริ่มต้นจากคนที่ไม่ได้มีทุนไง แต่ถ้ามีทุนอยู่แล้ว โอเค ครูไม่เถียงค่ะ มีหนึ่งล้านสองล้านสามล้าน เออ คุณมีทุนอยู่แล้ว คุณจ้างใครก็ได้ แต่ครูไม่มีทุนไง ครูก็ใช้โทรศัพท์ของครูค่ะ ทำค่ะ และที่สำคัญก็จะมีเทคนิคในการสร้างภาพ เขาเรียกว่าอะไร สร้าง ภาพแอดโฆษณาให้พวกเราด้วย ตกแต่งภาพยังไงให้เนียน ตกแต่งภาพยังไงให้เป็นมือโปร ในอันนี้คือของแถมนะคะ ซึ่งหลายๆคนไปจ้างแอดมาเยอะมากๆเลย แผ่นละแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง โอ้ แพงนะคะ แต่อันนี้เราสามารถทำเองได้เลยนะคะ แบบมือโปรมือโปรเลยนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มมากๆ สอนแต่งหน้าสวยๆด้วยได้ไหมคะ โอ้ ครูจะเก่งรอบด้านไปแล้วนะคะ เออนะคะ พี่เกษราบอก เอฟ เก้าเก้าเก้า ค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมทักไปที่ ไลน์ แอดด้วยนะคะ ได้เลยได้เลย โอเค พี่ชา พี่ชาลินีบอกว่า เอฟ เก้าเก้าเก้า ได้เลยค่ะนะคะ ได้เลยได้เลยนะคะ ให้ให้แคปหน้าจอนะคะ ตรงที่มันเป็นชื่อเรานะคะ ทักไปที่ ไลน์ แอดเนาะ อ่า แต่ถ้าเกิดแบบดูย้อนหลังขออภัยจริงๆค่ะ ไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าปกติก็อย่างที่ครูบอกเนาะว่า เออ ว่า มันมันราคาขึ้นอยู่แล้วนะคะ เออ เราสามารถเรียนย้อนหลังได้ พี่ธนารัตน์ พี่ธารารัตน์นะคะ บอก ซี เอฟ โอเคนะคะ ถ้าครูมีโอกาสนะคะ ครูก็อยากแหมสอนแต่งหน้าครูนับตังค์จะความรู้รอบด้านแล้วนะคะ โอเคนะคะ โอ้ วันนี้สุดยอดมาก สุดยอดมากเลยนะคะ หรือใครอยากไปทัก ทักไปที่ในเพจก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ โอเค แค่ไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่ามือถือเครื่องเดียวทำคลิปได้แบบมืออาชีพ ครูจะบอกนิดนึง และหลายคนติดปัญหาแบบนี้ด้วย การทำคลิปวิดีโอเนี่ย พอเราทำเสร็จเนี่ยด้วยมือถือเครื่องเดียวใช่ไหมคะ เวลาที่เราลงคลิปอะสังเกตไหมว่าภาพมันจะไม่ชัด ภาพมันจะแตก ภาพไม่คม สังเกตไหม แต่ครูนับตังค์มีวิธีค่ะ สามารถส่องดูหน้าเพจครูก็ได้ ว่าคลิปวิดีโอของครูคมชัดไหม ครูจะบอกนะว่าครูใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว ครูไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เลย เก็ตไหมคะ บางคนอาจจะทำในมือถือสวยแล้ว แต่เวลาลงคลิปวิดีโอในเพจอะภาพไม่ชัด ภาพแตก แต่ครูมีวิธีค่ะ โอเคไหมคะ อุ้ยเราไปเจอกันในคอร์สเนาะ เราไปเจอกันในคอร์สนะคะ ไม่ ไม่อยากพูดเยอะค่ะ ไม่อยากพูดเยอะนะคะ โอเค วันนี้นะคะ พวกเราได้ความรู้นะคะ พวกเราได้สิ่งดีๆที่ครูออกมามาแบ่งปัน วิธีการสร้างตัวตนโดยไม่ต้องไลฟ์สด นี่แหละค่ะ มีวิธีนี้ค่ะ ที่ดีที่สุด ที่ดีที่สุดคือการสร้างคลิปสั้น คือการสร้างคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอยากมีรายได้บนโลกออนไลน์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และกำลังปั้นเพจตัวเองให้ปังนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว